สวัสดีค่ะ วันนี้หลงใหล official จะพาท่านมากราบพระแม่กวนอิมที่วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ตรงเจดีย์7ชั้น เพื่อไปกราบพระแม่กวนอิมนะคะ ตรงนี้เป็นมังกร เราขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้บรรยากาศ ฝนตกนะคะ หนูจ๊ะ อันนั้นไม่ใช่เงินตกหรือเปล่าคะเนี่ย ไปดูให้หน่อยค่ะ ใช่ไหม ตรงนู้นอะ ใช่หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ เก็บไปใส่ตู้ ค่ะ พอดีว่ามาเจอ เงินปัจจัยน่าจะเป็นปัจจัยในการทำบุญนะคะ ตกก็เลยบอกน้องให้เขาเก็บไปใส่ตู้ สาธุนะคะ มีคนทำเงินหล่นไว้ ต่อกันนะคะ นี่จะเป็นพระเจดีย์ รอบองค์พระธาตุ7ยอด9ชั้นนะคะ นี่เป็นพระเจดีย์ปีชวด พระธาตุจอมทองนะคะ นี่จะเป็นพระเจดีย์ธาตุปีฉลู ลำปางหลวง วัดลำปางหลวงนะคะ เป็นพระแม่กวนอิมนะคะ อันนี้เป็น ปีขานนะคะ พระธาตุช่อแฮ พระเจดีย์ประจำปีขาน วันนี้ฝนจะตก นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น ปีเถาะนะคะ เจดีย์ปีเถาะพระธาตุแช่แห้ง นี่เราจะพาท่านเดินวนรอบ องค์พระเจดีย์นะจ๊ะ อันนี้เป็นปีมะโรง พระธาตุพุทธ สิงห์ มีเด็กๆด้วยนะคะ เด็กมาเดินเล่น อันนี้เป็นเจดีย์ประจำปีมะเสง พระธาตุต้นศรีมหาโพธิ์ พระธาตุเจดีย์พุทธคยา นี่เป็นปีมะเมียนะคะ พระธาตุชเวดากอง ฝนตกแล้ว นี่จะเป็นเจดีย์ ของปีมะแม พระธาตุดอยสุเทพ ส่วนนี้จะเป็น พระธาตุประจำปีวอกนะคะ พระธาตุพนม ส่วนตรงจุดนี้จะเป็นพระธาตุประจำปีละกานะคะ ตึกข้างล่างที่เราเห็นจะเป็นพบโชคคลินิกนะคะ ตอนนี้ มาถึงปีจอพระธาตุจุฬามณีนะคะ ตรงนี้จะเป็นปีกุลนะคะ พระธาตุดอยตุง พระธาตุประจำปีกุล ตอนนี้ฝนตก ติดฝนนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในนะคะ
ร่วมกันทำบุญได้นะคะ บริจาคข้าวสารให้กับเด็กกำพร้าและคนชราค่ะ ถุงละ100 บาทนะคะร่วมกันทำบุญ
ตรงนี้เราจะไปไหว้ พระแม่กวนอิมนะคะ โอมมณีแป๊ะมิโฮ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมไตซื่อไตปุยคิวคงคิวหลังกวงไตเล็งกำกวนซีอิมหอสักนะโมไตซื่อไตปุยคิวคงคิวหลังกวงไตเล็งกำกวนซืออิมหอสักนะโมไตซื่อไตปุย คิวคงคิวหลังกวงไตเล็งกำกวนซีอิมหอสัก นะโมฮงนะโมฮวบนะโมเจ๊กคิวคงคิวหลังทั้งจิตโตโอมเกลอฮุกโตเกลอฮุกโตเกอฮุกโตลอเกฮุกโตลอเกฮุกโตสัมภอเทียงหลอซึงติหลอซึงนางลี่หลังลังหลีชิงเจกเชียเจกอิงหวยอุยติ้งนะโมอปอเยะปอลอบิก สาธุ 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 จะเป็นพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ ซึ่งมีความสวยงามมาก เราจะเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช่า บูชา วัตถุมงคล วัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านเดิน ขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ จะเป็นจุดขอพร พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ข้างบนก็จะเป็น พระแม่กวนอิมปางต่างๆ นะคะ ซึ่งแต่ละปาง เป็นปางต่างๆนะคะ มอง ตรงไปก็จะ เป็นรูปพระแม่กวนอิมนะคะ เป็น พระแม่กวนอิม จะพาท่านขึ้นไปชั้นบนนะคะ ก็จะเป็น พระแม่กวนอิมปางต่างๆ เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้จะเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ หลวงพ่อโสธร กราบสาธุเจ้าค่ะ เราจะพาท่านขึ้นไป ชั้นบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระแม่กวนอิมพันกรนะคะ โอมมณีปามีหงโอมมณีปามีหงโอมมณีปามีหงสาธุ เดี๋ยวเราจะพาท่านขึ้นไปชั้นบนอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลวงปู่โตนะคะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ เราจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ นี่ ชั้นนี้จะเป็นพระ ปางนาคปกนะคะ สวยงามมาก น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่าน ขึ้นไปชั้นบนนะคะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านขึ้นไปชั้นบนอีกนะคะ ตรงนี้เป็นชั้น บนสุดนะคะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ตรงจุดนี้ปกติก็จะเห็นวิวชัดมากเลยนะคะ แต่วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเชียงรายฝนตกนะคะ อาจจะมีฝนแถมมาด้วยให้เราดูนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะสำหรับ คนเชียงรายเพราะว่าชินกับ ฤดูฝน เชียงรายก็จะมีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะคะ ตอนนี้ก็ก้าวสู่ฤดูหนาวละ แต่ก็ยังมีฝนตกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ หรือเราเรียกว่าดอยพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ตอนนี้ฝนตก วันนี้หลงใหล official ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วม ชมคลิป ในการขึ้นมาเจดีย์ 9 ชั้น วันนี้นะคะ ที่วัดห้วยปลากั้งนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ